ผมสวัสดีครับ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 ผม ครับ รักครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับวันนี้วันนี้สนุกไหมครับ สนุกนะ เนี่ยผมจากคอนอีกจะมาไหมครับเนี่ย ใช่ไหมโอเคได้ครับผม อะไรนะครับ เกิดวันนี้อ๋อบัตรประชาชนคุณด้วยโอเคได้ครับผมชื่อพี่อะไรครับ ลุกลุกเพิ่งยี่สิบห้าใช่ไหมครับผมก็เกิดปีเก้าแปด ครับผมสองห้าสี่หนึ่งใช่ไหมครับผมเป็นน้องผมเนาะทีมอะไรครับเนี่ย ทีมแน่ เป็นน้องแต่ทีมผมเกิดก่อนนะ อาทีมแฟนเหรอครับ Happy Birthday นะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมทำอะไรก็เอ่อราบรื่นนะครับไร้อุปสรรคนะครับผมเอ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยนะครับผม อยากให้อะไรเป็นจริงนะครับ ขอให้ขอให้มีแฟนหรือยังครับ มีแล้วเหรอครับผม โอ้โหไม่รู้จะอวยพรอะไรเลย อะไรนะ ขอกอดได้ไหม โอ้โห พี่เดี๋ยวแฟนพี่ก็หึง ไม่ได้เราต้องซื่อสัตย์กับผู้ชายของเรานะ ไม่ได้นะแฟนรู้ไหมครับเนี่ยว่ามา ผมว่าโกหกว่าแบบไปแบบไปทำไปทำบุญออกพรรษาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะแฟนรู้ใช่ไหมครับ แล้วเขาว่าไงอ่ะ เขาสนับสนุน คุณเจอผู้ชายที่ถูกต้องแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตรงนี้มี